สวัสดีทุกคนนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฮาคิซึ่งมันน่าสนใจและก็น่าสงสัยนะว่าฮาคิเนี่ยมันจะมีแค่สามรูปแบบจริงหรือไม่และในสมัยอดีตเนี่ยมันจะมีฮาคิรูปแบบอื่นที่เป็นความสามารถโบราณหรือว่าในตำนานอะไรพวกนี้หรือเปล่าเพราะว่าด้วยความที่ว่าเนื้อหาวันพีชเนี่ยมันคือเรื่องราวที่ได้มีการบอกชัดเจนนะว่าฮาคิมันมีอยู่สามรูปแบบนั่นคือฮาคิสังเกตฮาคิเกาะและฮาคิราชันซึ่งฮาคิสังเกตเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นการมองการโจมตีล่วงหน้าการสัมผัสว่าโดยรอบนั้นมีอะไรบ้างการสัมผัสความรู้สึกนึกคิดการมองไกลเกินกว่าสายตามนุษย์หรือแม้กระทั่งการมองเห็นอนาคตฮาคิสังเกตเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันส่วนฮาคิก่อเนี่ยนั่นคือการใช้ฮาคิเคลือบอาวุธหรือว่าร่างกายอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะซึ่งก่อนหน้านี้ในภาควาโนะเนี่ยมันก็จะได้มีการเปิดเผยว่าฮาคิก่อมันมีขั้นสูงนั่นคือมันเนี่ยสามารถใช้ในการโจมตีศัตรูจากภายในได้ส่วนฮาคิราชันเนี่ยก่อนหน้านี้มันคือความสามารถในการข่มขวัญศัตรูแล้วก็ทำให้ศัตรูนั้นไม่สามารถขยับได้แล้วสลบไปใช่ไหมฮะ แต่ว่าในภาควาโนะก็จะได้มีการเปิดเผยนะว่าฮาคิราชันมันสามารถใช้ในการโจมตีได้เหมือนกันแล้วก็ล่าสุดเนี่ยวาคิรินในร่างหมูป่าเขานั้นก็ได้ใช้ฮาคิราชันในการคำรามเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะเห็นนะว่าฮาคิในปัจจุบันเนี่ยถึงแม้มันจะมีแค่สามอย่างนะฮะแต่มันก็เหมือนกับว่าฮาคิมันถูกแบ่งแยกเป็นสามสายมันก็พลังผลปีศาจก็เท่านั้นเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดความน่าสนใจขึ้นมานะว่าพลังผลปีศาจเนี่ยในตอนนี้มันถูกแยกเป็นสามสายก็จริงแต่ว่าบางผลปีศาจเนี่ยมันก็จะมีความสามารถหลายอย่างนะฮะอย่างเช่นซัตเทิลเขานั้นมีความสามารถในการแปลงร่างเป็นปีศาจวัวที่มีร่างกายเป็นแมงมุมแต่ว่าเขาเนี่ยกลับมีความสามารถในการวาร์ปและที่ชัดที่สุดเลยนั่นคือลูฟี่เนี่ยเขานั้นมีความสามารถในการกลายร่างเป็นนิกาแถมยังมีความสามารถในการเปลี่ยนพื้นที่โดยรอบให้มันกลายเป็นยานด้วยความสามารถของเขาได้อีกด้วยซึ่งนั่นก็เพราะลูฟี่เนี่ยเขานั้นมีความสามารถผลปีศาจที่ได้ชื่อว่าตำนานใช่ไหมฮะมันก็เลยทำให้เขานั้นมีความสามารถหลายอย่างเพราะฉะนั้นถ้าเกิดนำมาเปรียบเทียบกันมันก็เลยน่าสนใจนะว่าฮาคิมันจะมีความสามารถโบราณที่สมัยก่อนเคยใช้กันแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยไม่มีใครรู้ว่ามีฮาคิแบบนั้นอยู่หรือไม่เพราะว่าด้วยความที่ว่าอดีตหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าเนี่ยเรื่องราวพวกนั้นมันถูกปิดเอาไว้มันก็เลยไม่แน่นะฮะว่าในช่วงเวลาหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าเนี่ยมันอาจจะมีวิธีการใช้ฮาคิที่มันแข็งแกร่งเอาในปัจจุบันนี้ก็เป็นได้เพราะว่าอย่าลืมนะว่าเรื่องวันพีชเนี่ยพลังที่มันแข็งแกร่งที่สุดแล้วก็ต่อสู้มาตลอดเนี่ยนั่นคือพลังผลปีศาจและก็ฮาคิเพราะฉะนั้นทั้งฮาคิและก็พลังผลปีศาจเนี่ยสองพลังนี้นี่ก็น่าจะมีความโดดเด่นพอๆกันเพราะว่าจากเนื้อหาในเรื่องวันพีชในตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นนะว่านอกจากเรื่องราวเกี่ยวกับนิกะพลังผลปีศาจในตำนานของลูฟี่เรื่องราวเกี่ยวกับฮาคิของลูฟี่ที่มันพัฒนาขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวที่มันเด่นพอกันใช่ไหมฮะและแถมในปัจจุบันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับฮาคิราชันเนี่ยสายฟ้าสีดำนั่นก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่เมื่อเราได้เห็นแล้วก็จะเดาได้นะว่าสายฟ้าสีดำเนี่ยมันคือสัญลักษณ์ที่คนคนนั้นใช้ฮาคิราชัน ซึ่งนั่นก็เลยกลายเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับผู้เฒ่าการที่พวกเขานั้นก็สามารถใช้ฮาคิราชันได้เหมือนกันเนี่ยและเหล่าฮาผู้เฒ่านั้นเป็นอมตะที่น่าจะอยู่มาตั้งแต่ช่วงอาณาจักรโบราณมันก็เลยน่าสนใจนะว่าเหล่าฮาผู้เฒ่าพวกเขานั้นจะมีความสามารถและก็วิธีใช้ฮาคิที่สมัยก่อนนั้นอาณาจักรโบราณนั้นเคยใช้มาหรือเปล่าเพราะว่าดูเหมือนท่านผู้เฒ่าเนี่ยนอกจากความสามารถล่างปีศาจของพวกเขาดูเหมือนพวกเขาแต่ละคนนั้นก็จะมีความสามารถที่แปลกประหลาดบางอย่างอย่างเช่นที่พูดไปก่อนหน้านี้แซเทิร์นเนี่ยเขานั้นมีความสามารถในการวาร์ปเหล่าผู้เฒ่าและก็มีความสามารถที่น่าสนใจนั่นคือเหล่าผู้เฒ่าพวกเขานั้นสามารถติดต่อกันนะฮะถึงแม้พวกเขานั้นจะไม่ได้ใช้พลังสื่อสารก็ตามมันก็เลยน่าสนใจนะว่าการติดต่อแบบนี้เนี่ยมันคือพลังแบบไหนหรือว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นหนึ่งในพลังฮาคิหรือเปล่าเพราะว่าในเรื่องวันพีซเนี่ยมันก็จะมีการปูไว้นะว่ามันมีเรื่องราวเกี่ยวกับการได้ยินเสียงของทุกสรรพสิ่งอยู่ใช่ไหมฮะและก่อนหน้านี้ก็จะมีฉากที่ลูฟี่โมโมโนสุเกะพวกเขานั้นสามารถสื่อสารกันได้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นนะว่าการสื่อสารและโทรจิตแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นหนึ่งในความสามารถของฮาคิสังเกตที่เป็นหนึ่งในความสามารถโบราณที่ใช้กันในช่วงหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าหรือเปล่า แล้วก็วงแหวนของซัตเทิร์นที่เขานั้นใช้ในการวาร์ปเหล่าผู้เฒ่านั้นมาเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะว่าการวาร์ปในครั้งนั้นมันได้มีสายฟ้าสีดำขนาดใหญ่ซึ่งก็อย่างที่พูดไปนะว่าสายฟ้าสีดำเนี่ยมันคือสัญลักษณ์ของการใช้ฮาคิราชันใช่ไหมฮะมันก็เลยน่าสนใจนะว่าวงเวทในการวาร์ปของซัตเทิร์นเนี่ยมันจะเป็นการใช้พลังบางอย่างบวกกับการใช้ฮาคิราชันหรือไม่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นก็จะไม่น่าแปลกใจเลยนะฮะว่าทำไมในช่วงเวลาที่ซัตเทิร์นเนี่ยเขานำวาร์ปไปที่เอเคสหรือว่าเขานั้นใช้วงเวทในการวาร์ปเหล่าผู้เฒ่าที่เหลือนั้นมาเนี่ยมันจะมีสายฟ้าสีดำขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นที่เกาะเอเคในช่วงเวลาพวกนั้น เพราะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับการวาร์ปเนี่ยมันก็จะมีจุดน่าสงสัยในคือตัวละครตัวหนึ่งนะฮะก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่ว่าการเดินทางของเขาเนี่ยโดยจำนวนเวลาที่เขานั้นใช้เนี่ยก็ไม่น่าจะมาไวขนาดนี้ซึ่งนั่นก็คือเรื่องราวปริศนาที่แชงเนี่ยเขานั้นเดินทางมาที่สงครามมารินฟอร์ดซึ่งทุกคนนั้นก็ต่างตกใจนะว่าแชงเนี่ยโดยเวลาแค่นั้นเขานั้นก็ไม่น่าจะมาทันอยู่แล้วแต่ว่าแชงนั้นก็มาทันแล้วก็มาอยู่สงครามในที่สุดและหลังจากนั้นปริศนาจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยมันก็ได้เงียบไปแล้วก็ไม่มีใครพูดถึงอีกเลยนะฮะ มันก็เลยน่าสนใจว่าแชงเนี่ยเขานั้นจะใช้ความสามารถที่คล้ายกับซัตเทิร์นในการทำให้เขานั้นเดินทางไวขึ้นและก็ทำให้เขาเนี่ยมาอยู่สงครามมารินฟอร์ดได้ทันเวลาหรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดความสามารถของซัตเทิร์นเนี่ยคือการใช้ฮาคิราชันบวกกับพลังอะไรบางอย่างนะฮะจนทำให้เขานำพาฮาผู้เฒ่ามาที่เอเคได้เนี่ยแชงที่ได้ชื่อว่ามีความสามารถของฮาคิที่มันอยู่ในระดับสูงสุดทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะว่าแชงเขานั้นอาจใช้ความสามารถพวกนี้นะฮะเพื่อทำให้เขามาที่สงครามมารินฟอร์ดได้ทันเวลาก็เป็นได้ และนั่นก็เลยทำให้น่าสนใจขึ้นมานะว่าถ้าเกิดฮาคิเนี่ยมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับฮาคิโบราณและก็ตำนานที่ในสมัยก่อนเคยใช้กันแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมีแค่บางคนที่รู้วิธีการใช้เท่านั้นนั่นก็จะหมายความว่าหลังจากนี้ลูฟี่เนี่ยก็จะมีโอกาสสูงมากที่เขาเนี่ยจะได้พัฒนาฮาคิซึ่งมันจะทำให้ลูฟี่เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมีความสามารถที่มากขึ้นและก็ทำให้เขาเนี่ยดึงพลังของนิกามาใช้ได้มากขึ้นนั่นเองนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ